สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาวัดเขาตะแบก แดดแฮง มาก็มาถึกวันหยุด
มีแต่คนเนาะ
แนวบรรยากาศวัดเขาตะแบก คนบ่ค่อยหลาย บ่ค่อยมี เพราะว่าถึกช่วงวันหยุดเนาะ โอ้ แดดขนาด สะพาน อยู่ แดดขนาด สะพานกระจกประมาณ 50 เมตร มีเทิงเขาปิด
หลับก่อน
นี่มันเป็นหอมภูลงมันเนาะ
ถ้าอะไรมันปิดบ่ นี่ไหน
มันไปติดทางอ้อมอันนี้นี่ ขึ้นไป
ย่างก่อนเด้อ ขอหอน
บ่ได้ถือร่มมานำ บรรยากาศ ยาก ท่วม บรรยากาศ อันนี้หนองอะนะ มันเป็นทะเลอะ อันนี้มันเป็นคือทะเลสาบ หนองใหญ่ เป็นบึงนะ บ้านเฮาเอิ้นบึง หนองขามบ่ โอ้ มีแต่ป่าไผ่เด้นี่ นี่ป่าไม้ ป่าไม้เปาะเนาะ นี่มากันสามคน มากับพ่อกันน้อย บันไดทางขึ้นไปอันสะพานกระจก โอ้ ไม้สังไฟ ไม้สังไฟนี่เนาะ เขาปลูก แม่นบ่ ไม้สังไฟนี่ ทางบ่ขึ้นดอก ย้านมื่น เป็นใบ พอเขาขึ้นไปมันก็ปิด มันขึ้นไปอันนั้น สะพานกระจก แล้วก็
ไปสะพานกระจก
เห็นบ่ แรงกว่าทางนี้ ทางลัด ทางขึ้นก็มันชันนะ ขึ้นบันได มีทางอ้อม อ๋อ บรรยากาศ ทางขึ้นไปสะพานกระจก
โอ้ ลิงบ่
ใช่
มีลิงเนาะ
ใช่ลิง
เด้ เขาหาไม้หาลิง
มันสิมีนะ มืด
สิดื้อแล้วเนาะ
ถ่ายรูปกันวะ นะทุกคน ไม้ไฟ โอ้ย ลอยอันนั้นบ่ หักไปแกงบ่ โอ้ มีแต่แหนง แหนงสะลาวอยู่ ไม้ไผ่บ้านเฮาแล้วเนี่ย ยอดใหญ่ อ้าว นอนซ่อนเด้ นี่คือสิแม่นหน่อไม้สักไฟ นี่ทุกคน นี่มันออก มาเถอะ ไม้สักไฟความกำลังออก กำลังขึ้นนี่ ใช่ โอ้ บรรยากาศเนาะ ก็ยากก่อนเนาะ นี่เป็นบ่อนพักเซาเมื่อยเนาะ ที่มีโต๊ะไว้ให้นั่ง ขี้ลิงเลย มีแต่ลิงขี้ใส่ มีขี้ลิง มีแต่ป่าไม้ไผ่เนาะ บ่เห็นเลยเนาะ บ่เห็น ปกติลิงมันหลาย มันบ่ย้านคนนะ สิเห็นแต่ว่า นี่บ่เห็นลิง เงียบ บรรยากาศในนี่เขียนได้อยู่ภูเด้ ภูบ้านเฮาขึ้นภู
โอ้โหกระแต
เงียบ ปกติสัตว์ป่าสิหลาย กระรอกก็สิหลาย
โอ้โหกระแตนะผม
มาบ่ถึกช่วงมันบ่ออก นี่หน่อไม้พรวนดิน
โอ้หน่อย
ไม้พรวนดินเด้นี่ ออก ขาวจั่วเลยตัวนี้
ต้มหนูหวานสวยนะ
ไม้พรวนดินเนาะ
มันไป
อยู่นี่มีลิงนำบ่
นี่เด้อ
ใช่
นี่ขี้มันเห็นแต่ขี้มันแท้ นี่ว่าขี้ในตัว นี่หน่วยพรวนดิน
อืม ป้านี่ตกมาขนาดนี้ กำลังขึ้น
นี่
อุ้ยตาสะออน
กำลังขึ้น ทางไป ทางขึ้นไปสะพานกระจก ทางอ้อมภูเนาะ โอ้นี่เสียงมันยี่ห้องเสียงจักจั่นฮ้องใส่ เสียงนก เห็ดปวกออกบ่ ไม่มีคนฮักแต่ แม่น ทำไมสองไผ่กำลังออก มาสูดอากาศสดชื่น
เป็นบ่อนท่องเที่ยวเป็นเนื้อภูฟ้า วัด
ลิงว่ะ
เฮ้ย
โอ้นกเสียงแก๊ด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 ไอ้ นึกว่าลิง บ่เห็นเห็นแต่นก แก๊ดแก๊ดแก๊ด มันบ่ถึกช่วงมันก็บ่เห็นนะเนาะ
มันบ่ออกเนาะมันบ่ กำลังแดดมันทันได้
ยืน มันไปลีอยู่
เป็นรหัสนี่
มีผมใหม่เฮ้ย
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ยสะอ่อนประมาณนี้
อ่อนก็ได้สะอ่อนเด้
มาทางไฟ
ยังไฟครับผม ไปลมก็สิมีแต่ก้อนไม้ไผ่อันเนี้ย
มันเป็นไว้กระสะ
ก้อนไม้ไผ่ป่า
บ่อนทำบ่มักเลย
นะ อากาศสดชื่น
ปวดขาเลยได้นี่
เย็นดี พอได้ยินสิปวดจับปวดนะ
คนว่าที่อำเภอ ทางนี้เหรอ ไปป่า
นี่หมากงั้นผลไม้ นี่ มีกกไหม หมากนี่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
เด้งก็หา
ไม่ก็ฮักกันบ่
ตัวมันก็แล้วครับขอสาร
โอ้ยมันกำลังออกมาประมาณ
ในสักไฟกำลังออก โย่ พี่ไปกวาด อ๋อบรรยากาศ มันจะออมไปหมดเลยเนาะออมหน่วยผู้นี่ ทางนี่
เขาบอกไปซื้อน้ำซื้อได้กินมา
แล้วรวมก็จะเป็นปลาไม้ไฟ เป็นปลาไม้ไฟ เนี่ย
พักผ่อนก่อน
อ๋อเชอะบรรยากาศ อากาศสดชื่นเลย อันนี้มีแต่คิดฮอด บ้านเท่านั้นเนี่ย อากาศเนี่ย ที่เสียงคน
คุยกันดี
นี่กระบุก กระบุก ฮ้อนบ่
หอนแล้วเนาะ
ฮ้อนอิหยังอากาศเย็นเย็นนี่ว่าฮ้อน
โอ้
นี่ทำไมไรวะ
ใช่
แม่นว่าทำไมไร นี่
โอ้ย
บ่แม่นบ่แม่น
สะอ่อน
ไม่เลี้ยงน้อง ไม่เลี้ยงน้องครับผม มันจะเหี่ยว จังค่อยเหี่ยวโหเป็นหนังทุกอย่าง
เฮาบ่ได้ซื้อน้ำ